ของที่ขึ้นครับ แป๊บเดียวครับใกล้เสร็จแล้วครับ แกยืนคุ้มอย่างเงี้ยครับ ตั้งหัวเลยพี่น้อง มันคนขึ้นครับ ประมาณ20คนเลยครับ ออกกล้องไงพี่ เป็นพระเอกไงออกกล้องนะ เฮ้ยครับ
มือปืนระดับที่37
มือหนึ่งครับ
ลงยูทูบไป ลงยูทูบด้วยเห็นเจ้าของหมดเลย
ให้เบิ้งเขาเจ้ากอกครับ กำลังนั่งซ้อมมวยอยู่ครับว่าเขาได้ดอก กอกกันครับ
เห็นเจ้าของในยูทูบด้วย
เดี๋ยวขอมาทายอยู่ครับ ทายไปเรื่อยครับ ก็ซิมีหมอพักพร้อมครับพักน้ำครับ น้ำใส่ขนาดด้วยพี่น้อง เนี่ยช่วยที่ได้เป็นเกลือครับที่อยู่ในครัวห้องครับ ขั้นตอนและวิธีนะโอ้ ยากลำบากครับ ต้ม แล้วก็พักครับ เดี๋ยวพาติดตามไปเลยพี่น้อง ตามเงาไปครับ ฟังนั่งก็ขึ้นอยู่ครับ โอ้ตั้งหัวเลยพี่น้องแต่2 3ครับ ยังยงถึง5คนครับ แป๊บเดียวครับแล้วครับ และส่วนที่ได้กินพี่น้องไอ้เกลือครับ ฝ่ายผู้ชายก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงนี่เป็นคนก่อครับ เขาแกยืนคุ้มเองนะครับ นี่ผมยีไทยเงาให้เบิ้งเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ตัดต่อครับ ในภาพไปเบิ้งที่ว่าหมอพักเกลือครับ โอ้นี่สี่แล้วครับ สุดยอด โอ้สี่ถุงเลยตั้งหัว 3 2แป๊บเดียวแล้วครับประมาณเกือบ20คนครับ ปอกไว้ดีครับ เมื่อเกินบ่ายน่าจะได้ออกครับ บ่าย 1บ่าย 2ครับ คนละหนาที่ครับผู้เลี้ยงก็เลี้ยงผู้ขึ้นก็ขึ้นครับ กอกก็กอกครับ มาละสองครับ โอ้แข็งแรงขนาดเลย พระเจ้ากอกมือนึงไงจะพ่วงก่อนลุง
มื้อละสองสามฟอง
พูดแล้วสองสามพ่วงพูดแล้วครับ บ่แม่นหน่อยๆคันครับงานครับ
ไปถึงมาบ้านปีนี้ไปลองติดตามมันละ ห้ามือ
นะเฮ็ดงานครับคือว่าล่ะครับงานกับบ้านครับ เบิดงานเฮ็ดครับอยู่ไหนครับ ผู้ต้มก็ต้มครับ หามาเบิ่งพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นครับ นี่ตั้งหัวครับ นี่ซ่อมหม้ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม้อต้มครับ ซอสที่ได้เป็นเกลือนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
ผ้าใส่เกลือไหมด้วยเกลือกัน
ต้มมาแล้วก็ เอามาพักไว้ข้างบนนี่ครับ เพื่อที่เป็นเกลือได้กินครับโอ้ ลำบากว่าพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งนะครับ ต้มอยู่นะครับ
งานบ่ได้ว่ารับเงินครับ
<laughs> เปิดเราเหมาว่างานบ่แล้วว่ารับเงินซั่นครับ อันนี้พักแล้วเหรอครับเอาไฟออกแล้วครับ
สัมผัสมันเนี่ยบ่นั่น
มึงเตาครับ
นะ สัมผัสมันเนี่ยบ่นั่นน่ะ
อันนี้
ยังมาสอบงานเสี้ยนเท่านั้นนี่
ผู้ซ่อมบ่ครับ
สัมผัสมันเนี่ยมันเล่นตรงมันน่ะ
<laughs> เก่งเนี่ยครับ บ่เฮ็ดบ่เป็นงานอีหลีเฮ็ดบ่ได้เลย เขาเอิ้นหยังก็ลุงปั้นเตาบ่ครับ
ปั้นเตา
อ๋อครับ นี่ละขั้นตอนแรกก็ได้ครับ <coughs> ส่วนที่เป็นเกลือได้ต้มก็เลย ต้องมาปั้นกันครับ ผสมดิน ดินนี่ต้องเป็นดินเหนียวบ่ลุง
แม่นครับ
ที่ว่ามาผสมครับเขาสิปั้นได้แม่นบ่
แม่น
เวลาวางเตานี่คือบ่ให้ฟิวเลยเหรอเนาะ เพราะว่า บ่ให้อากาศเข้าเลยแม่นบ่ครับที่ว่าตั้งหม้อครับ จากที่ว่าเป็นเกลือธรรมดานี่วิธี กรรมวิธีขั้นตอนการเฮ็ดนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องก็ที่ได้กินครับ อันนี้เป็นไม้ยางพาราครับ ที่ว่าอ้อยเตาครับ แต่ว่าหม้อนี่เขาเจ้าเอาไฟออกกันแล้วครับ เพราะว่าค้างไว้แห้งครับ ว่าสิเอาลงครับ มึงครับต้มครับ เอาขึ้นก็ขึ้นครับ โอ้นี่แป๊บเดียวสิแล้วต้นนะ โอ้ย เบิ่งน้ำหยดติ๊ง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 เลยพี่น้อง น้ำถ้าบ่เค็มอีหลีต้มเป็นเกลือบ่ได้ครับ เบิ่งผนึกเกลือครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยสุดจัดผนึกเนี่ยครับ พักไว้น่าจะครึ่งมื้อครับค่อยเอาลงเลยครับไว้แห้งก่อนครับ ขาวงามขนาดเลยพี่น้องครับ มันสิมีเกลือ นาตากต่างหากครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง EP ต่อไปครับพี่น้อง จะเป็นนาตากนาหว่านนะครับ นาที่ว่าตากผ้าใบครับ อันนี้เป็นเกลือสินเธาว์ครับ เกลือต้มแล้วพี่น้อง เกลือต้มบ้านเฮานะครับ อันนี้แม่นหมดเลยครับ เป็นหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่ว่าเฮ็ดเกลือครับหมู่นี้ครับง่ายดีครับ นี่ล่ะที่ว่าผมล่องรถมากับเถ้าแก่ก็ได้ครับ ที่ว่ามาเอาของครับมาเอานี่ครับ พุ่นละขึ้นดอยพุ่นละพี่น้องเอ้ย จากอีสานสู่ดอยครับ ย้อนแสงหน่อยพี่น้อง โอ้เปลี่ยนแต่เมื่อยนะแต่ละคนนะเมื่อยบ่ครับบ่เมื่อยดอกเนาะ โอ้บ่เมื่อยดอกนะหน้าตาเป็นจั่งซี้
ใกล้ๆนะ
อยู่ท้ายรถเด้อฝากติดตามไว้เด้อครับต้องแฮ็กบ่าวดอยไปเบิ่งเจ้าของนะ YouTube ครับ มึงครับ
ไอ้กันนะไอ้ยิ้มนะเขากล้องยิ้ม
เดี๋ยว
บักยัง
หัวหน้าทีมงานนั่นน่ะ
อันนี้
สวัสดีหัวหน้าทีมงานนั่นน่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าทีมงานนะครับผู้อาวุโส
ครับ
ผู้คุมทีมงานนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้ง เจ้ากอกครับอันนี้ผู้อาวุโสครับ หัวหน้าทีมงานครับ ฝ่ายผู้หญิงกับกอกนะครับ คนละแผนกกันครับ
แล้วคือกะพาลูกชายมามึงไง น้องชายแล้วน้องชายลูกชาย
น้องเนี้ยครับ น้องเนี้ยครับ ลูกชายคนมาดอกเลยนะ <laughs> น่าอายผู้สาวว่าซั่นเด้เลยบ่มาผู้สาวหลายโพดว่าซั่น บ่กล้า คือว่าน่าอายผู้สาวซั่นเด้เลยบ่กล้ามาซั่นเด้ โอ้ กอกไว้ขนาดเลยครับ
ไม่มีผู้สาว
ยันคันแข็งขนาดเลยครับ
เขาอีจอย เขาอีจอยมาเจ้ามันบ่
จากเดี๋ยวผมก็บ่จักว่าน่าอายผู้สาวซั่นเด้
เขาหนีแล้วผู้สาว ช่วงนั้นแม่นอยู่ไอ้จอยพวกไอ้จอยพวกนั้น
นั่นน่ะรถลงแค่
โอ้แป๊บเดียวนี่ครึ่งรถแล้วครับพี่น้อง ไว้ขนาดนะครับ กอกกับกอกครับโอ้ กอกไว้ขนาดแล้วครับ สุดยอด เดี๋ยวเราซ้อที่ได้กินเกลือให้ครับ จากอีสานสู้ดอยพุ่นนะครับ เบิ้งรถครับยากกว่านี้ครับ นี่ไม่ฟื้นครับที่เตรียมไว้ครับ
ไม่เป็นภาษาไทยไหม เราตั้งชื่อไม่กันเลยได้หรอ ไหนเนาะ หาแต่เรื่อง การเปิดก็ ไปประตูไปแมงนุ่มรถยนต์ภาษีเลย
จอนเสียงครับ
ไปเดี๋ยวเราย่ำไปโรงเรียนเดี๋ยวครับเอาโทรศัพท์ให้นะเอาไปพูดให้
แหนกซ่อมก็ซ่อมหมอครับโอ้ เห็นที่ว่าเกลือ กินง่ายๆนี่มันเฮ็ดบ่ง่ายนะครับ เบิ่งเอาครับ เพื่อที่ได้เป็นเกลือเนาะ เป็นน้ำก่อนเพื่อที่มันเป็นตอนเนาะ ต้มอีก โอ้
แกงงูแกงพวกมัน
ยอดครับ
เขาต้องเตรียมไว้ก่อนเขาต้องเตรียมไว้ก่อน
2-3 คาแล้วครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3น่าจะแล้วครับ ขาวงามขนาดเลยพี่น้อง ยอดครับ โอ้มีฝนนะครับท้องฟ้าโปร่งขนาดเลย หัวหน้าทีมงานมาเช็คนะครับ
เส้นเมาไปตั้งแต่เนาะ ว่าปอกเราเป็นเมา
โอ้ ลอตเตอรี่ผู้ใดวะ2 ล้านเนี่ย
<laughs>
เอาแหละ เกี่ยวปุ๊บถึงรางวัลที่สองเลย
คนละแผนกแผนกครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
กอกกะกอกครับ ขึ้นก็ขึ้นครับ
หาเช่ารถอยู่กรุงเทพแล้วไปติดแถวเงิน ถึงรางวัลที่สองแล้ว เนี่ยกรุงเทพนะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง เอารับตัวกับเงินล้านนี่เอาไหน
ตกบ่ขึ้นคน
กัดเย็นกันเลยนี่แหละ
ผู้มาบ่ผมมาฮอดของตุ่มบ่ตกเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ตกตั้งแต่ช่วง
ฮะ
โอ้ภาพสัตว์บ่พี่น้อง
เงินล้านหนึ่งเนาะหาสิได้
ขอแป๊บเดียวครับ คนละแผนกแผนกครับ
ที่นี่ชีวิตตกบ่แห้งบ่
จ้างไอ้ตุ่มภาพเราเลยเหรอครับ
อ๋อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถึงของเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เอาออกเดินทางครับ ปันลมครับ โอ้แดดพี่น้อง เอาออกเดินทางนะครับ เอาของเอาไว้เรียบร้อยครับ ขึ้นแต่ว่าโดนพี่น้องขึ้นตั้งแต่เช้านะ จนฮอดบ่ายครับแต่ว่าก็ไว้อยู่หรอกครับพี่น้อง เดินทางต่อครับบัดนี้ คนละขึ้นดอยคนละพี่น้อง จากอีสานสู่ดอยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ